ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ที่มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาถึง CRF สามร้อย แอล และ CRF สามร้อย Rally ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนรูปโฉมดีไซน์กันใหม่ ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้หรือไม่ นับเป็นคำถามน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่า CRF สามร้อย แอล มันคือรถวิบาก Enduro ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในเมืองไทย ช่วงหลายปีที่ผ่านมา มันสามารถทำยอดขายได้สูงมาก และเป็นการเติบโตแบบเงียบๆ เพราะว่ารถประเภทนี้ไม่ได้มาวิ่งบนท้องถนนในเขตเมืองแต่อย่างใด มันถูกนำไปวิ่งท่องเที่ยวทางไกล หรือเที่ยวตามป่าตามเขา เราก็เลยไม่ค่อยได้เห็น CRF สามร้อย แอล บนถนนในเขตเมือง รวมถึง CRF สามร้อย Rally ด้วยเช่นกันครับ ย้อนหลังกลับไปเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม Honda ได้ทำการเปิดตัว CRF สามร้อย แอล และ CRF สามร้อย Rally พร้อมกันทีเดียว สอง รุ่น ครั้งแรกในโลกที่เมืองไทยของเรา โดยเป็นการเปิดตัวผ่าน Facebook Live เพราะว่าในช่วงเวลานั้นโควิด สิบเก้า กำลังระบาดไปทั่วโลก และเมืองไทยของเราก็ระบาดหนักเช่นกัน โดย CRF สามร้อย แอล เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันแปดร้อย บาท ราคาล่าสุด หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ก็จะเห็นได้ว่าผ่านมา สาม ปีเศษ ราคาของมันปรับเพิ่มขึ้นมาเพียงแค่ สามพันสองร้อย บาทเท่านั้น ในขณะที่ CRF สามร้อย Rally เปิดราคาแรกอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสองร้อย บาท มาถึงวันนี้ราคายังคงเท่าเดิมครับ ทั้งสองรุ่นพัฒนาต่อยอดมาจาก CRF สองห้าศูนย์ แอล และ CRF สองห้าศูนย์ Rally พื้นฐานเครื่องยนต์ก็มาจากรุ่น ซี บี อาร์ สามร้อย อาร์ ในแบบสูบเดียว Double Overhead Camshaft สี่ วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปริมาตรจริง สองร้อยแปดสิบหก ซีซี ให้กำลังสูงสุด สามสิบจุดแปดห้า แรงม้าที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง นิวตันเมตร ที่ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที โดยในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา CRF สามร้อย แอล มียอดขายรวมที่สูงถึง เจ็ดพันห้าร้อยสิบสาม คัน ขณะที่ CRF สามร้อย Rally มียอดขายเพียง สามร้อยสามสิบเอ็ด คัน เห็นได้ว่ามีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน โดย CRF สามร้อย แอล มียอดขายที่มากกว่าตัวแรลลี่ถึง ยี่สิบสอง เท่าตัว พูดถึงตัวเลขการขายแล้ว คุณผู้ฟังหลายท่านอาจจะมองว่า ถ้าเปรียบเทียบกับ Honda Wave ที่ขายเป็นแสนๆคัน แน่นอนครับว่ามันแตกต่างกันอย่างแน่นอน เนื่องจากว่า CRF สามร้อย แอล นั้นเป็นมอเตอร์ไซค์เฉพาะกลุ่ม กับตัวเลขการขาย เจ็ดพันห้าร้อย คันนั้นถือว่าสูงมากครับ ลองเปรียบเทียบกับมอเตอร์ไซค์นำเข้าจากต่างประเทศ เช่น Harley Davidson ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขายได้ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คัน บี เอ็ม ดับเบิลยู หนึ่งพันแปดสิบ คัน Triumph แปดร้อยสี่สิบสาม คัน Ducati สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด คัน เค ที เอ็ม สามร้อยยี่สิบเก้า คัน ทั้ง ห้า ยี่ห้อมีตัวเลขการขายรวมกันทั้งสิ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา สี่พันเก้าร้อยสามสิบหก คัน ส่วน CRF สามร้อย Rally ที่มียอดขาย สามร้อยสามสิบเอ็ด คัน ดูเหมือนว่าจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร ต่อคำถามที่ว่า ทั้งสองรุ่นในปีนี้จะมีการปรับโฉมใหม่หรือไม่ จากข้อมูลเชิงลึกพอจะบอกกับคุณผู้ชมได้ครับว่า CRF สามร้อย แอล มีโอกาสสูงมากที่จะปรับโฉมใหม่กันในปีนี้ ในขณะที่ CRF สามร้อย Rally มีแนวโน้มว่าอาจจะไม่ได้ไปต่อ เพราะว่ามันมียอดขายค่อนข้างน้อย เฉลี่ยเดือนหนึ่งประมาณ ยี่สิบ กว่า สามสิบ คันเท่านั้น ต้องมาลุ้นกันครับว่ารูปโฉมดีไซน์ใหม่ของ CRF สามร้อย แอล จะมีความแตกต่างไปจากเดิมมากน้อยแค่ไหน อาจจะเปลี่ยนเพียงแค่เล็กน้อย หรือจะเปลี่ยนโฉมใหม่หมดทั้งคัน ยังไม่สามารถตอบได้ในขณะนี้ เรื่องราวของ CRF สามร้อย แอล จะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ